เรียนท่านคณะกรรมการคัดเลือก Best Practice ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางอัญชรานิตุธร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านละกาสังแก วันนี้จะมานำเสนอผลการออกแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาการบริหารจิตและเจริญปัญญา Active Learning ความสำคัญและความเป็นมา ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจะประสบผลสำเร็จได้ นักเรียนจะต้องฝึกจิตให้มีสติสัมปชัญญะ เกิดสมาธิและปัญญา ดังนั้นจึงคิดหาวิธีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยการปรับปรุงพัฒนาจากพื้นฐานแนวคิด หลักการของการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ผู้เรียนเป็นผู้สร้างความรู้ผ่านการคิดการเรียนรู้ที่มีสติและสมาธิเป็นฐานแบบ Passive วัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนสามารถพัฒนาการบริหารจิตและเจริญปัญญาตามแนวทางพระพุทธศาสนา โดยใช้กิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning สอง เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนยึดมั่นในหลักพระพุทธศาสนา ขั้นตอนการดำเนินงานศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการ วางแผนการจัดกิจกรรม ดำเนินงานตามแผนการจัดกิจกรรม ประเมินผล พัฒนาอย่างต่อเนื่อง สรุปรายงานเผยแพร่ ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการ เราเลือกสาระที่หนึ่ง มาตรฐานการเรียนรู้ ส หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัด ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับหก วางแผนการจัดกิจกรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญาจำนวน สาม กิจกรรม เวลา สาม ชั่วโมง ดำเนินการตามแผนการจัดกิจกรรม เรานำแผนการจัดกิจกรรมที่ออกแบบไว้ สาม กิจกรรม มาจัดการเรียนการสอนตามลำดับดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง การสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญพระรัตนตรัยและแผ่เมตตา กิจกรรมที่สอง การพัฒนาจิตตามแนวพระพุทธศาสนาหนึ่ง กิจกรรมที่สาม การพัฒนาจิตตามแนวพระพุทธศาสนาสอง ประเมิน เน้นการประเมินพัฒนาและการปฏิบัติกิจกรรมมากกว่าเนื้อหา ประเมินตามสภาพจริง โดยสังเกตพฤติกรรมในขณะเรียน ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินกิจกรรมสรุปผลการดำเนินกิจกรรมได้ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนพัฒนาการบริหารจิตและเจริญปัญญาตามแนวทางพระพุทธศาสนาคิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้า สอง นักเรียนมีจิตสำนึก ยึดมั่นในหลักพระพุทธศาสนา สามารถปฏิบัติตนตามการพัฒนาจิตตามแนวพระพุทธศาสนา ในห้องเรียนได้ถูกต้องร้อยละเก้าสิบห้า สาม ผลการดำเนินงานเป็นที่พอใจสำหรับครูผู้สอน นักเรียนและโรงเรียนในระดับพอใจมาก นักเรียนใช้กระบวนการกลุ่มเรียนรู้อย่างมีความสุข ประโยชน์ที่ได้รับ พัฒนาอย่างต่อเนื่องใช้วิธีการนี้ในการจัดการเรียนการสอนกับทุกสาระ ที่ตนเองสอนแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ปัจจัยสู่ความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอง นักเรียนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บทบาทของครู ครูต้องเป็นตัวอย่างที่ดีมีความอดทน ต้องเอาใจใส่รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเสริมแรงและสร้างแรงจูงใจอย่างสม่ำเสมอ และยุติธรรมเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้แสดงออกตามศักยภาพ และนำผลที่ได้จากการประเมินผู้เรียน ไปปรับปรุงแก้ไขจุดบกพร่อง หรือดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ ส่งเสริมเด็กเก่งให้มีความเป็นเลิศ และแก้ไขข้อบกพร่องนักเรียนเรียนอ่อนให้มีศักยภาพสูงขึ้น บทบาทของผู้เรียน ผู้เรียนต้องกล้าแสดงออกเห็นความสำคัญของการคิดการแก้ปัญหาอย่างมีสติมีสมาธิ เมื่อมีปัญหาหรือข้อสงสัย นักเรียนต้องกล้าซักถามครูผู้สอน และฝึกฝนจนเกิดทักษะมีกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญ บทบาทของผู้บริหาร ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ ให้คำปรึกษา นิเทศกำกับติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนแนวทางการแก้ไข ไม่ต่อเนื่องเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า แก้ไขโดยการเรียน on hand ให้แบบฝึกหัดใบงานไปทำที่บ้าน บทเรียนที่ได้รับมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองโดยการเข้ารับการอบรม มีการนิเทศติดตามผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็นำความรู้ที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาในการจัดการเรียนการสอน และบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ตนเองสอน การเผยแพร่ผลงาน การเผยแพร่ทางสื่อต่างๆ อย่างเช่น YouTube Facebook ไลน์ ผลงานที่ได้รับการยอมรับ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม คลิปกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาพฤติกรรมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนด้านศิลป์ สอง ชนะเลิศระดับดีเยี่ยม คลิปกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาการคิดเพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆของผู้เรียนด้านปัญญา สาม รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับดีเด่น Best Practice การจัดการเรียนพระพุทธศาสนาด้วยกิจกรรม Active Learning จากสำนักงานการประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง แล้วก็สี่นะคะ ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาด้วยกิจกรรม Active Learning ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ห้า ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้จัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก มีผลการทดสอบ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาวิทยาศาสตร์คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ตนเองทำการสอน สำหรับการนำเสนอขอจบเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ